โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง THEKOP เอฟ เอฟ นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกมของ Happy Dummy หรือว่าไพ่แคงหรรษาอีกเช่นเดิม ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการหา coin นะครับ แล้วก็มาดูว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ก็คือเกมของเรานะครับได้มีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับ สิทธิพิเศษวันลอยกระทงรางวัลสองเท่า โอกาสได้รางวัลมากขึ้นสองเท่า กิจกรรมนี้เริ่มวันที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็กิจกรรมถัดไปนะครับ ก็เป็นกำหนดการศึกชิงแชมป์ดัมมี่สมัยที่สอง รางวัลรวมถึง สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท รางวัลรวม สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเลยนะครับคนดู และกิจกรรมถัดไปนะครับ พฤศจิกายน กิจกรรมเดือนพฤศจิกายนรางวัลมูลค่ากว่า สามแสน ที เอ็ม โอ้โห เมื่อกี้นึกว่าเยอะแล้วไอ้เจอตัวนี้ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกนะครับคนดู อันนี้แจก สามแสน ที เอ็ม นะครับ โอ้โห สามแสน บาทเลยเหรอ อ๋อ มันเป็นกิจกรรมรวมนะครับ มันไม่ใช่แบบเฉพาะกิจกรรมนั้น และกิจกรรมถัดไปนะครับ ก็จะเป็น Coin เอ็กซ์ ทู สิทธิพิเศษสุดสัปดาห์เดือนพฤศจิกายน อ๋อ อันนี้จะแจกเป็น Coin เอ็กซ์ ทู อ่ะ โคตรเท่ โอเคนะครับ แต่ละรางวัลนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมไปบอกวิธีการเล่นเนาะ เรื่องกิจกรรมแต่ละกิจกรรมเดี๋ยวผมไปบอกวิธีการเล่นนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ ใครที่อยากดาวน์โหลดเกมนี้ ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ ใครที่หาเงินออนไลน์ ใครที่หาวิธีหาเงินออนไลน์นะครับ ใครที่อยากมีเงินเสริม อยากมีรายได้เสริม หรือว่าอยากหาเงินเติมเกมนะครับ เกมนี้สามารถเติมเกมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่เขาเล่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire อาร์ โอ วี พับ จี อย่างนี้สามารถเติมได้หมดเลยนะครับ เพียงแค่เราเล่นเราหา coin นะครับ เราหา coin coin ก็คือตัวนี้นะครับ coin ตัวนี้นะครับ เราสามารถไปแลกบัตร ที เอ็ม แล้วเอามาเติมเกมได้นะครับ แต่ เวลาดาวน์โหลดมาครั้งแรกนะครับ มันก็จะไม่มี coin ให้นะครับคนดู มาใครที่ดาวน์โหลดมาครั้งแรกนะครับ ก็คือใส่โค้ดแนะนำเพื่อรับ coin ก่อนเลยนะครับ โค้ดแนะนำโค้ดตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นโค้ดของผมนะครับ ก็คือถ้าคนดูใส่โค้ดนี้นะครับ ก็จะได้รับ สามร้อย coin นะครับไป กดเข้าไปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปตรง free coin นะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงคำว่าผูก พอกดคำว่าผูกเสร็จนะครับ ใส่รหัสโค้ดคนนี้ครับ เจ เอช อาร์ ซี ห้าเจ็ดสอง นะครับ เพื่อรับ coin นะครับ พอเรามี coin ปุ๊บนะครับ เราสามารถไปแลก เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีแลกและบอกวิธีการเอาบัตรทรูไปเติมเข้า True Money Wallet หรือว่าเติมเกม โอเคครับ งั้นเราไปดูกิจกรรมของเราเลยแล้วกันเนาะ กิจกรรมแรกก็คือเป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับ เป็นกิจกรรม หนึ่ง วี หนึ่ง ทำด่วนเพื่อรับ coin ฟรี เปิดทั้งวันลงทะเบียนฟรี เย็ดเค เปิดทั้งวันลงทะเบียนฟรีด้วย โคตรเท่ โอเคนะครับ พอเรากดมานะครับ ก็คือก็เราเล่นนะครับ ก็คือเป็นการ หนึ่ง วี หนึ่ง ฟรี coin นะครับ ก็คือลงทะเบียนฟรีนะครับ ก็ ไม่ได้ใช้เพชรนะครับ ส่วนรางวัลก็ได้ สิบ coin นะครับ แต่ว่ามันได้ไม่เยอะครับคนดู เราไปดูกิจกรรมที่มันเยอะเลยนะครับ เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับศึกชิงแชมป์ดัมมี่สมัยที่สองนะครับศึกชิงแชมป์ดัมมี่สมัยที่ สอง จะใช้เพชรในการลงทะเบียนนะครับ ก็คือจะมีเริ่มต้น ห้า เพชรนะครับ แล้วก็ ห้าสิบ เพชรนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนฟรีก็มีนะครับ ซึ่งศึกชิงแชมป์ดัมมี่สมัยที่สองนะครับ ก็จะมี หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีศึกชิงแชมป์ดัมมี่สมัยที่ สอง รอบเริ่มต้น หกพัน coin นะครับ ซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คืออันดับ หนึ่ง จะได้ สามพัน coin นะครับ อันดับ สอง จะได้ สองพัน coin อันดับ สาม จะได้ หนึ่งพัน coin และอันดับถัดไปก็จะมีรางวัล coin ให้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นดัมมี่สมัยที่ สอง รอบเริ่มต้น ห้าพัน นะครับ แต่อันนี้จะแข่งวันที่ ยี่สิบ นะครับ รอบ สาม ทุ่ม ก็เงินรางวัลรวมก็ ห้าพัน ครับ แล้วก็เนี่ยและอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นศึกชิงแชมป์ดัมมี่สมัยที่ สอง รอบเริ่มต้นชิงแชมป์ เจ็ดพัน ที เอ็ม นะครับ อันนี้คือเงินรางวัลรวม เจ็ดพัน ที เอ็ม นะครับ ซึ่งเงินรางวัลอันดับหนึ่งนะครับก็จะได้ สี่พัน ที เอ็ม อันดับ สอง จะได้ สองพัน ที เอ็ม อันดับ สาม จะได้ หนึ่งพัน ที เอ็ม อันดับ สี่ จะได้ ห้าหมื่น coin อันดับ ห้า จะได้ สามหมื่น coin อันดับ หก หาอันดับ สิบ จะได้คนละหมื่น coin และอันดับ สิบเอ็ด หา ยี่สิบเอ็ด จะได้คนละ ห้าพัน coin นะครับ โอ้โห เงินรางวัลรวมโคตรเยอะเลยครับคนดู และนอกจากนั้นนะครับคนดูยังมีกิจกรรมตัวนี้นะครับ เป็นกิจกรรมการแข่งขันบัตร ที เอ็ม รายวันนะครับ จะมี สอง ทุ่ม สาม ทุ่ม สี่ ทุ่มนะครับ coin ฟรีซิง สามพัน coin นะครับ อันนี้คือมันจะมีเวลากำหนดว่าจะเริ่มเวลาไหนนะครับ อันนี้คือใช้ตั๋วบัตรเพื่อลงทะเบียน แล้วก็มีลงทะเบียนฟรีด้วยนะครับ แล้วก็มีการแข่งขันประจำวันบัตร หนึ่งพัน ที เอ็ม ด้วยนะครับคนดู อันนี้คือประจำวันนะครับ ก็คือมีเวลากำหนดให้ว่าเขาจะแข่งตอนไหนนะครับ แต่ตอนนี้มัน มันไม่เฟี้ยวครับ มันต้องแบบ แข่งตลอดเวลา มันถึงจะได้ coin เยอะครับ โอเคนะครับ ส่วน coin นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ แปดหมื่นหนึ่งพัน coin นะครับ คนดูบางคนที่มาดูครั้งแรกนะครับ ก็จะไม่รู้นะครับว่า coin สามารถทำอะไรได้ coin ตัวนี้แหละนะครับ มันสามารถแลกเป็นบัตรทรูได้นะครับ บัตรทรูก็คือเอาเป็นเงิน เอาบัตรทรูมาเติมเข้า True Wallet เพื่อเอาเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถเติมเงินมือถือได้นะครับ มานะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีการแลก แล้วก็บอกวิธีการเอาเลขบัตรทรูไปเติมยังไงนะครับ ก็ให้เขาดูนะครับทำการกดเข้าไปตรงเลขบัตรทรูเลยพอกดเข้ามาอยู่ในหน้าแรกนะครับ ก็จะเห็นเติมเงินมือถือ เติมเงินมือถือนะครับ ก็จะมีจำนวน ห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตอนนี้มันหมดแล้วนะครับ มันรีทุกๆ สิบโมงหาบ่ายสองนะครับ สามารถเติมได้ สามค่ายไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก แล้วก็ True Move นะครับ แล้วก็มีแลกบัตร ที เอ็ม นะครับ แลกบัตร ที เอ็ม นะครับ ก็จะมีจำนวนราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทูนะครับ สามร้อย ทู ห้าร้อย ทู หนึ่งพัน ทูนะครับ แต่ว่าเขาแลกหมดแล้วนะครับ มันไม่เหลือนะครับ อันนี้เขาจะเปิดให้แลกทุกๆ สิบ โมงแล้วก็บ่ายสองนะครับ ทุกๆวันนะครับ แลกสองเวลานะครับ ซึ่ง มันไม่เหลือนะครับ coin ผมมันไม่พอนี่นะครับ ถ้าจะแลกบัตร หนึ่งพัน อย่างเนี้ยเดี๋ยวผมแลกให้ดูว่ามันได้ไหมมันไม่ได้ครับ ผมมีแค่แปดหมื่นครับ มันต้องมีหนึ่งแสน coin นะครับ ขออภัยคุณไม่สามารถแลกรายการนี้ได้โปรดยืนยันว่าคุณมี coin ครบไหมเห็นปะ coin ไม่ครบนะครับ แต่ถ้าแต่วันนี้ผมกดแลกไปแล้วนะครับ พอเราแลกมาเสร็จนะครับปุ๊บแลกมาเสร็จนะครับ ให้คนดูกดเข้าไปตรงบันทึก พอกดเข้ามาบันทึกเสร็จนะครับ ก็จะเห็นตรงนี้เลยนะครับ ประวัติการแลกของเรานะครับ มันก็จะมีเลขทูให้นะครับ เนี่ยผมแลกแต่บัตร หนึ่งพัน ล้วนๆเลยนะครับคนดูผมไม่แลกบัตรอื่นนะครับ ผมแลกจาก coin เป็นล้านอ่ะเหลือ coin หลักหมื่นนะครับ เพราะว่าผมแลกทุกวันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ตามนั้นเนาะผมก็ได้บอกวิธีการเติมเงินมือถือ หรือว่าการแลกบัตรทรูเพื่อเอามาเติมเกมเอามาเติมเข้า True Money Wallet และใช้จ่ายในการซื้อสินค้าทั่วไปต่างๆนะครับ มานะครับ และเออยังมีกิจกรรมตัวนี้อีกอันนึงนะครับ เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับ เป็นกิจกรรมระบบเชิญนะครับซึ่งระบบเชิญนะครับก็คือเป็นกิจกรรมการจัดอันดับนะครับ จัดอันดับเนี่ยพอเข้ามานี้นะครับ มันก็จะมีคำว่าเชิญนะครับ อันนี้คือเป็นกิจกรรมระบบเชิญนะครับ ซึ่งระบบเชิญตัวนี้นะครับจะรีทุกๆวันนะครับ เขาจะเปลี่ยนระบบใหม่ ตอนเมื่อก่อนอ่ะเขาจะมาจะเป็นเป็นอาทิตย์นะครับ แล้วเขาก็จะรีรับรางวัลทีทีเดียว แต่อันนี้คือจะเป็นการเชิญแบบแจกแค่บัตรทรูทุกๆวันจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ที เอ็ม นะครับ รีทุกๆบ่ายสองของกลางวันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่อันดับเก้านะครับ เมื่อกลางวันผมน่าจะได้อันดับหกหรืออันดับห้านี่แหละนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่อันดับเก้านะครับซึ่งอันดับเก้านะครับ เงินรางวัลก็จะตามนี้นะครับ อันดับหนึ่งนะครับจะได้ สามร้อย ที เอ็ม อันดับสองจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ที เอ็ม อันดับสามจะได้ ห้าพัน coin อันดับสี่หาอันดับห้าจะได้ สามพัน coin ทุกๆ อันดับนะครับก็จะมีเงินรางวัลหรือว่า coin ให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ คือผม stream เกม Free Fire แจกเพชรแจกวอลทุกวันนะครับ ใครที่อยากได้เพชรอยากได้วอลก็มาเล่นสร้างห้องผมได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของผม โอเค เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกๆคน สวัสดีทุกๆท่าน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย